สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะหยกมีรถสวยๆแบบนี้นะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota New Fortuner นะคะ 2.4 ขับ 2 ค่ะ เป็นปี 2017 นะคะ ตัวนี้สำหรับราคาพิเศษเลยนะคะ ที่หยกจะให้คุณลูกค้าไปในวันนี้นะคะ เพียง 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวสภาพรถจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมดูกันเลยจ้า ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากที่ตัวด้านหน้าก่อนนะคะ ก็ตามสไตล์ของตัว Toyota Fortuner เนาะตัวหน้านิวนะคะ ตัวด้านหน้าเนาะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวไฟหน้าค่ะ ก็จะได้เป็นตัวไฟหน้า Minor Change มาแล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกค่ะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับเป็นคิ้วโครเมียมแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ สภาพโดยรวมๆนะคะ ก็ถือว่ายังสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถมือสองก็จริง แต่ว่าสภาพคือพร้อมส่งมอบกันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันค่ะในส่วนของตัวยางเนาะก็จะเป็นยางปี 2017 นะคะ ตัวนี้เป็นยางดันลอปปี 2017 ค่ะ ตัวยางก็คือดอกแน่นๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับเป็นตัวขอบเนาะขอบแม็กนะคะอัลลอย R15 นะคะ ตัวนี้แล้วก็จะให้เป็นตัวคิ้วโคมเป็นคิ้วนะกันคิ้วเป็นตัวคิ้วล้อมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะหยกลืมบอกไปเนาะตัวนี้จะได้เป็นตัวรถมือเดียวเลยนะคะลำดับที่ 1 ค่ะ แล้วก็ตัวใหม่จะอยู่แค่ 7,000 70,000นะคะ 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า มาต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวกระจกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาต่อกันที่จะเปิดเลยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เนาะมาพร้อมกับระบบปิดเปิด Smart Keyless อีกเช่นกันค่ะ ตัวนี้คือเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหยกเนาะจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปชมกันที่ภายในกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในเนาะสำหรับตัวเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ตัวภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าเลยนะคะ ตรงนี้สามารถปรับทิศทางได้ถึง 6 ระดับ 6 ทิศทางกันเลยทีเดียวค่ะ ตัวเบาะก็ไม่ช้ำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวกระจกนะคะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานเลยนะคะแล้วก็เป็นกระจกออโต้ปรับไฟฟ้าเลย4บานเช่นกันค่ะแล้วก็มีเป็นตัวระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของกุญแจค่ะคุณลูกค้าได้ไปถึง2ดอกกันแน่นๆเลยทีเดียวนะคะตัวพวงมาลัยก็ได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะมาพร้อมกับเป็นตัวแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยค่ะแล้วก็สามารถเพิ่ม volume นะคะลด volume ค่ะรับซ้ายวางซ้ายค่ะแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมให้กับเป็นตัวปุ่ม Push Start ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีเป็นตัว Power Door เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะในส่วนของตัวห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่าเกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะคะคุณลูกค้าคือสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะในส่วนของตัวรถค่ะ นี่นะคะ คือสวยงามมากๆเลยนะคะตัวนี้รถเพิ่งจะเข้ามากันเลยนะคะหยกหยิบมาให้คุณลูกค้านะคะรีวิวได้เห็นสภาพตามความเป็นจริงกันหน้างานเลยนะคะคุณลูกค้าได้รับชมเป็นรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคะคุณลูกค้า สักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้เนาะจะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะ แล้วก็ตัวไมล์อย่างที่หยกได้บอกไปนะคะตัวนี้ค่ะจะอยู่แค่ 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าตัวนี้ค่ะไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะนี่นะคะ 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะในส่วนของตัวหน้าจอนะคะก็จะได้เป็นตัวหน้าจอนะคะ DVD นะคะทัชสกรีนมาแบบนี้แล้วเรียบร้อยเนาะตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถเลือกเมนูได้นะคะสามารถใช้งานได้ตามเรียกได้ว่าแทบจะแทนเป็นตัวมือถือเนาะได้เลยนะคะแล้วก็ตัวแอร์ทั้งคันก็จะเป็นแอร์ระบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเป็นตัวกันลื่นกันสะบัดมาให้เรียบร้อยค่ะแต่ว่าในส่วนของหน้าจอเนาะตรงนี้หยกจะยังสามารถใช้งานไม่ได้นะคะเพราะว่าจะมีเป็นตัว SD card มาให้ด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของ SD card ค่ะทางเราได้ถอดเก็บไว้นะคะแล้วก็จะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันรับรถเลยค่ะ มาต่อกันที่ตัวเกียร์เนาะเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะขั้นบันไดแบบนี้นะคะแล้วก็คอนโซลก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะเป็นสีเดียวกับตัวเบาะเนาะแล้วก็มาพร้อมกับตัวปุ่ม Eco Mode และ Power Mode แบบนี้นะคะคุณลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานโหมดได้ตามอเนกประสงค์เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆนะคะตรงนี้คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะเป็นรถมือสองที่เป็นมือเดียวนะคะแล้วก็คุณลูกค้าเก่าก็คือดูแลรถสภาพดีมากๆเลยนะคะในดูตัวผนังนะคะคุณลูกค้าคือเกลี้ยงๆกันแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังห้องโดยสารก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยเช่นกันนะคะ ตัวไฟด้านหลังเนาะก็จะเป็นไฟ LED เรียงเส้นกันแบบนี้เลยเช่นกันนะคะแล้วก็ได้เป็นตัวกล้องนะคะตรงนี้อ๋อ ออกโรงงานมาเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวด้านหลังเนาะก็จะเป็นเปิดปิดระบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ แค่กดไปตรงกลางแบบนี้นะคะ ระบบก็จะเปิดให้เลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้ชีวิตกันสะดวกสบายมากมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญสำหรับตัวเจ้า Fortuner คันนี้นะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ ห้องเก็บโดยสารนะคะ ข้างหลังเนาะตรงนี้ตัวเบาะคุณลูกค้าสามารถพับขึ้นมาใช้งานแบบแถวที่ 2 ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะพับเก็บแบบนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกการใช้งานได้ตามอเนกประสงค์เลยนะคะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆค่ะนี่นะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวคืออยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ ไม่มีขยับกันอย่างแน่นอนค่ะ เราให้คุณลูกค้านะคะ ได้เห็นสภาพตามความเป็นจริงกันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าถ้าถูกใจอย่ารอช้านะคะ เพราะว่าตัว Fortuner เนี่ยคือมาไวไปไวมากๆเลยนะคะ ไม่อยากให้คุณลูกค้าเนาะสำหรับตัวลูกค้าของหยกนะคะ ได้พลาดกับรถสวยๆแบบนี้กันไว้ใช้งานนะคะ มาต่อกันที่ด้านหน้าเลยฝั่งผู้โดยสารนะคะ ก็คอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นตัว Airbag นะคะ ฝั่งผู้โดยสารค่ะ แล้วก็ห้องโดยสารต่างๆนะคะ ตรงเก๊ะต่างๆ ก็คือเกลี้ยงมากๆเลยนะคะ ตัวบุ๊กหนังสือนะคะ ก็คือว่ายังอยู่ครบเลยนะคะ สมกับเป็นตัวรถมือเดียวเลยจริงๆค่ะ ตรงนี้คือสวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเนาะไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมมาดูกันหน้างานได้เลยนะคะ หรือว่าจะจองล็อกคันไว้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ รถมือเดียวแล้วก็ตัวไมค์ก็คือไมค์แท้ไมค์เดิมนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้ารับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่เนาะ หยกไม่อยากให้พลาดนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ